นั่งรถไฟไปเที่ยวงานพลุวิจิตรเจ้าพระยา 2023 ขึ้น BTS มาลงที่อโศกเราก็ต่อ MRT ไปลงที่สนามชัยค่ะ แล้วก็มาถึงสถานีสนามชัยก็จะมีเจ้าหน้าที่มาส่งที่ชานชาลานะคะ
ค่ะ
อ้อมนัดกับเพื่อนไว้ที่นี่ค่ะ เราจะไปปากคลองตลาดกันออกประตู 4 ออกมาก็จะเจอหน้ามิวเซียมอยู่ตรงข้ามค่ะกลับน่ากลัวนิดนึงเพราะว่าไฟไม่ค่อยสว่าง
ค่ะ
ถ้าไปจะต้องมีเพื่อนไปด้วยปั่นวีลแชร์มาเรื่อยๆ ก็จะเจอทางลาดแบบนี้เลยค่ะ แต่เราต้องปั่นรถข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งถึงจะเจอปากคลองตลาด เราก็มาถึงปากคลองตลาดแล้วค่ะ ดอกไม้สวยมากๆ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาช่อไหนดีค่ะ แล้วราคาก็ไม่ได้แรงเกินไปช่อละ 50 บาทเองมีหลายร้านให้เลือกด้วยนะคะ ตอนแรกก็จะเอาดอกทานตะวัน
ค่ะ
แต่เพิ่งไปเห็นสวนจตุจักรมาก็เลยไม่เอาก็เลยเลือกเป็นช่อนี้มาค่ะ ได้ดอกไม้แล้วก็ปั่นวีลแชร์มาเรื่อยๆค่ะ ทางก็ไม่ได้ลำบากเกินไปนะคะ ปั่นขึ้นเนินนิดนึงตอนลงก็สบายมากๆเลยค่ะ เราก็มาถึงแล้วสะพานพุทธกับการปั่นวีลแชร์มาเที่ยวสะพานพุทธครั้งแรกคือสุดยอดมากๆแล้วก็ไปนั่งกินลมชมวิวและบรรยากาศเย็นๆรอเขาจุดพลุประมาณ
ไปถึง
สองทุ่ม45 นะคะ อันนี้ก็จะมีการแสดงวิจิตรเจ้าพระยา 2023 สวยมากๆ เห็นวัดอรุณด้วยนะคะ พอถึงเวลา สองทุ่ม45 เจ้าหน้าที่ก็จะไล่เราลงไปดูบรรยากาศเลยค่ะ มันสวยมากๆเลยค่ะทุกคนสมกับการรอคอยเวลา 3 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ตอนกลับนี่คนเยอะมากๆเลยค่ะ ความสุขของเรา1วันก็มีแค่นี้แหละค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย